สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะพี่โอขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวได้อ่านแล้วก็เป็นพลังบวกให้เปรี้ยวนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมรู้บ่ว่าคอมเมนต์เนี่ยมีผลกับ ผู้ทำช่องมากเลยนะคะ บางคนก็ได้คอมคอนเทนต์บางคนก็ได้กำลังใจที่ดี โดยเฉพาะเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวหมดไฟไปช่วงหนึ่งนะคะ เจอคอมเมนต์แปลกๆหลากหลายเนาะค่ะเนาะก็เลยเฮ็ดให้เรารู้สึกท้อ ว่าจะเลิกทำ เพื่อนร่วมช่องนะคะสกิปไปบอกเพื่อนร่วมช่อง คุณวิไลอันอัน Channel นะแม่ค่ะ เพิ่นได้โอ้ย เพิ่นก็อยากให้ข่อยเฮ็ดช่องต่ออยากได้มีเพื่อนเฮ็ดร่วมกันจะได้แบบ ถ้ามันมีเพื่อนเฮ็ดนะคะท่านผู้ชมมันจะแบบเป็นอย่างพลังบวกให้กันขับเคลื่อนนะคะต่างคนต่างให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ คือการทำงานชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เปียวก็ได้กำลังใจที่ดีอีกท่านหนึ่งก็คือ มาดามบ้านนอก Life in Sweden ท่านผู้ชมรู้บ่ลางเทื่อน่ะเปียว ความหมายในวิดีโอเปียวเป็นแบบหนึ่งแต่การทำปกคลิปเปียวเปียวเป็นคนสื่อยากนะแม่ค่ะ คือ สื่อให้คนน่ะ เข้าใจว่าเปียวหมายถึงอิหยังเปียวสะกิดไปหาอาจารย์เดึกดื่นก็ยังสะกิดไปหาเพิ่นอยู่เด้ค่ะอ่าให้เพิ่นเฮ็ดปกคลิปให้นะแม่ค่ะเปียวขอกราบขอบพระคุณพี่นานามากๆเลยนะคะ เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากแล้วก็ช่วยเหลือเปียวในการทำคลิปมาตลอดนะคะ ทั้งแชร์ให้ทั้งเฮ็ดปกคลิปให้เวลาที่เปียวต้องการนะคะ บางทีก็เกรงใจเพิ่นด้วยค่ะ เพิ่นเองก็บ่ค่อยมีเวลานั่นล่ะค่ะ เปียวขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียวเสมอมาแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะคะญาติพี่น้องของเปียวและอีพ่ออีแม่เจ้าค่ะอยู่ทางเมืองไทย บ่เคยพลาดคลิปเลยจ้าคลิปค่ะท่านผู้ชมค่ะบุญบาป <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมในคลิปนี้เนาะค่ะเปียวก็จะ พูดถึง มาดามเมียฝรั่งนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากที่สามีเพิ่นเสียเนาะค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะเปียวจะสื่อให้เห็นถึงดอกซากุระท่านผู้ชมรู้บ่ว่าความหมายของดอกซากุระคืออหยังดอกซากุระคือถ้าเปรียบเทียบทางอันประเทศเกาหลีหรือญี่ปุ่นเขาจะให้ดอกซากุระเป็นตัวแทนการเกิดสิ่งใหม่ๆเหมือนฤดูใบไม้ผลิอย่างเช่นนี้นะคะถ้าเปียวเข้าใจบ่ผิดเนาะค่ะแล้วเปียวเข้าใจแบบนั้นมาตลอดดอกซากุระเป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะเป็นดอกไม้ที่เวลาเขาเบ่งบานเขาจะสวยได้เต็มที่มากเลยนะคะเข้มนะคะจนค่อยๆเลือนลางจนเป็นสีชมพูอ่อนเหมือนที่เปียวมีอยู่หน้าบ้านเปียวนะคะเวลาที่เปียวมองดอกซากุระมันก็ทำให้เปียวรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจนะคะกลิ่นเขาก็จะหอมอ่อนๆนะคะท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมในวิดีโอนี้เปียวก็จะพูดถึงคุณพี่ท่านนี้อีกครั้งนะคะหลังจากที่เพิ่นท้อนะคะเพิ่นก็อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเพิ่นบ่อยากกลับบ่อยากบ่อยากมาอยู่นี่แล้วสินะคะเพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่ามันมันบ่เหมาะกับเพิ่นเพิ่นได้ภาษานิดหน่อยนะคะแต่เพิ่นก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้นะคะสำหรับผู้สาววัยหกสิบเนาะค่ะเปียวก็ถือว่าเพิ่นเก่งนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาอยู่นี่แบบถาวรนะคะท่านผู้ชมเพิ่นมาแค่มาท่องเที่ยวแล้วก็กลับนะคะแล้วก็หลังๆมานี่คือช่วงที่แฟนเพิ่นใกล้เกษียณนะคะเพิ่นตั้งใจว่าจะให้เมียมาเห็นมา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 เห็นให้มาอยู่นี่จังซี่นะคะก็เลยเพิ่นก็เลยมาอยู่นะคะโรงเรียนเพิ่นก็บ่ได้ไปนะคะเพิ่นก็อาศัยครูพักลักจำนะคะเพราะสื่อสารเข้าใจแล้วภาษาอังกฤษเพิ่นก็พอได้อยู่จังซี่นะคะเปียวก็เลยมีความเห็นอยากให้เพิ่นอยู่ต่อแต่โตเพิ่นน่ะเพิ่นอยากกลับนะคะเพราะบัดนี้ท่านผู้ชมสิ่งที่บ่คาดฝันในชีวิตของเพิ่นก็เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะท่านผู้ชมฮ้องไห้หลายเปียวก็เลยบอกว่าไปหาเยี่ยมเพื่อนที่มีนะคะเยี่ยมมาจมปากอยู่ในเมืองน้อยๆเมืองน้อยๆคือกับคนเดิมๆสภาพเดิมๆนั่นแหมค่ะท่านผู้ชมเปียวก็เลยบอกว่าไปในเมืองที่ใหญ่กว่านี้แล้วเราก็จะสามารถเห็นผู้คนเราก็จะได้เห็นโลกใหม่ๆเราก็ได้ไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ไปว่าจั่งซี้หลังจากที่เพิ่นไปนะคะไปสต็อกโฮล์มเนาะค่ะท่านผู้ชมสิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้พบเจอนะคะคนคนหนึ่งนะคะเปียวถามเพิ่นนะคะว่าพบเจอกันได้จังใดเพิ่นเป็นคนมาเล่าให้เปียวฟังนะคะเพิ่นบอกว่าผู้ชายคนนี้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นย่างไปเพิ่นไห้นะแม่เพิ่นคิดฮอดผัวเพิ่นเพิ่นก็ไห้เพิ่นก็เศร้าใจเห็นอีหยังก็แนมอันนี้ผัวฉันมักกินอันนี้ผัวฉันชอบไปซื้อของกันคนสูญเสียเนาะค่ะบอกง่ายๆมันก็บ่ลืมบ่ได้ดอกครึ่งปีปีนึงต่อให้ไปเป็นปีก็ลืมบ่ได้นะคะเปียวเข้าใจ แล้วบัดนี้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยย่างไปซนผู้ชายคนนี้ค่ะท่านผู้ชมไปซนตำเขานั่นไหมคะของเหี่ยก็จะกระจายเต็มพื้นไปหมด ผู้ชายคนนี้ก็เลยขอโทษซอยเก็บเขาเก็บของเอาเจ้าเป็นหยังเจ้าคือไห้ คนเขาก็ตกใจเนาะค่ะคนน่ะย่างมาแล้วก็ไห้เป็นอีหยังป่วยหรือเจ็บป่วยหรือเป็นอีหยังคนเขาก็จะได้เขาก็ถามเนาะเขาก็เป็นห่วงเป็นใย เพิ่นก็เลยว่าบ่ข้อยบ่ได้เป็นหยังดอกผัวข้อยตายข้อยก็เลยไห้พะนะก็เลยบอกให้เขาฟัง นั่นล่ะค่ะก็เลยเกิดที่มาที่ไปได้รู้จักกันนะคะผู้ชายคนนี้ก็ ก็เลยได้คุยกันก็เลยได้เป็นเพื่อนกันนะคะ เพิ่นก็เล่าให้เปียวฟังนะคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นรู้จักอ่าแล้วก็คุยกับเพิ่นอยากเป็นเพื่อนกับเพิ่นอยากแลกเบอร์กับเพิ่นเพิ่นว่านะ เพิ่นก็เลยบอกว่าน้องเปรี้ยว แต่ผู้ชายคนนี้ อายุน้อยกว่าเพิ่นห้าสิบเท่าใดนี่ล่ะห้าสิบกว่าๆแต่เพิ่นน่ะหกสิบแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ เปรี้ยวก็เลยบอกว่า สิเป็นหยัง ถ้าเขา เว้าแล้วถูกใจเราหรือว่าเคมีมันตรงกันเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วก็ เราสามารถเรียนรู้นิสัยใจคอคนคนนั้นไปได้จั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าน้องเปรี้ยวแต่เพิ่นบ่แม่นคนฝรั่งเดะ เปรี้ยวก็เลยบอกว่า ยาย ต่อสิให้เขาเป็นคนประเทศใดก็ตามถ้าเจ้าคุยกับเขาแล้วเจ้ารู้สึกว่าเจ้าสบายใจ ให้ถือว่าเขาน่ะเป็นเพื่อนที่ดีของเรา เพื่อนบ่จำเป็นต้องเป็นแค่ผู้หญิงเพื่อนสามารถเป็นผู้ชายก็ได้เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนเรียนรู้กันไปก่อนนะคะการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเพื่อนนะคะเปรี้ยวเองเป็นคนมีเพื่อนเพื่อนผู้ชายเปรี้ยวหลายหลาย แรกๆแฟนเปรี้ยวบ่ชินดอกค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นชินละเพิ่นแนะนำให้รู้จักหมดนี่คือตัวอย่างตัวแนะนำให้ฟังนะคะ แล้วบัดที่ตานี่พอเป็นเพื่อนกันแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าน้องเปรี้ยว ผู้ชายคนเนี้ย อยากชวนพี่ไปหาพ่อกับแม่เขา เอ้าเกิดไปทำไมยายเจ้าสิไปคลำอีหยังคักแน่แท้ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนอายุน้อยกว่าเดะ แล้วก็ อั่นแฟนพี่ก็เพิ่งตายบ่โดน อ๋อก็เจ้าก็สิเป็นหยังยายเวลาว่าจั่งซี้ เจ้ารู้บ่ตอนที่เจ้าอั่นดูแลสามีน่ะสองปีสามปีฟูมฟักเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเป็นคนน่ะคิดบวกสามีเจ้าเพิ่นบ่ว่าหยังดอกถ้าเจ้ามีความสุขเพิ่นก็สิมีความสุขไปด้วย ไปเรียนรู้กันไว้ถ้าเกิดอิหยังขึ้นหรือว่ามีอิหยังให้โทรมาหาเบี้ยวระว่าจั่งซี้ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าสิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะคะเพิ่นสิตัดสินใจทำจั่งใดดีเนาะท่านผู้ชม มาติดตามชมตอนต่อไปนะคะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมเจอสิ่งใหม่ๆเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย